อ่ะมื้อนี้เป็นอารมณ์ดีดีค่ะ อันแมวมีมากินข้าวเที่ยง แมวมีพักเฮ็ดธุรกิจประชุมเสร็จเนาะค่ะก็แล้วธุระการก็นี่แหละค่ะ มากินพักผ่อน
อันนี้บ่ต้องเข้าใจเด้อว่าห่อ
ชีวิตก็มีกิน กินใช้นะคะ
ห่อมือถือ
อ่ากินใช้ช่องนี้ช่องแปดเบิ่งดูแมวมีเอามาเบิ่งดูไผ่หญ้าค่ะให้เบิ่งดูนี่อาหารนะคะเด้ออันอาหารนี่เด้อแม่สแม่อุ๋ยก็มักจั่งซี้ค่ะสไตล์แบบสบายสบายอีสานคันทรีจากอุดรธานีทะเลหนองบัวแดงแม่อุ๋ยก็มัก
เป็นจั่งซี้เนาะพวกเรา
เออจั่งซี้ล่ะเนาะอินดี้อินดี้กินแล้วแหลกแจกจานหากินซุหม้องนะคะ
ว่าอั่นอันปลดเกษียณแล้วก็สิไปหาลองลองกินเฮ้ยหม้องใดแซ่บวะ
หาลองอยู่ต้องกินใช้ชีวิตให้เต็มที่เด้อค่ะเด้อ
เฮ้ยหม้องใด อันเป็นตากินก็สิจั่งซี้แหล้ว
เนี่ย
เตรียมล้างท้องไว้โลด
นี่แหละชีวิต
หาอั่นชาล้างลำไส้ไว้
ต่อไปข้างหน้าก็ไฮไลต์จั่งซี้ล่ะค่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่รู้แต่ว่าอยากกินแบบใด
อ่ะรักคุณที่สุดแมวมิโอมะก็
พาไปได้อยู่จั่งซี้นะเออ
ให้เห็นหน้ากัน
เออโอ
อยากกิน
จักหน่อยเนาะยิ้ม
เคเลย
แบบนี้พามาแบบนี้
มื้อนี้เริ่มมีอารมณ์ดีแล้วทุกอย่างก็เริ่มเข้า
โอ๊ยเอาแบบนี้บ่อยากนะอยากอีกแบบ
ในบรรยากาศแล้วแมวมี
เอาตัว
หนึ่ง
เอ่อนะคะมื้อนี้ก็
ใหญ่บ่ล่ะ
โอ๊ย
มีอ่ากินแหลกแจกจานมื้อนี้นะคะเนาะก็
โลกว่า โลกว่า
อ่ามีส้มตำค่ะตำมั่ว
โลบักใหญ่
นะคะจากกุมภวาปีแล้วก็มีอ่าปลาเผาค่ะปลาเผานะคะแล้วมาเบิ่งดู
เป็นโล
เมื่อนั้นไปบ่ได้กินเสียเลย
จักหน่อยเนี่ยนะคะเด้อ เอ่อสิได้กินว่าปลาเผาส้มตำตำมั่วข้าวเหนียวสองกองน้ำอีกนะคะ
ขายอยู่ขาย
มันเขาเจ้าย่างไว้มันบ่สุก
พิเศษนี่เป็น ชนบทเนาะ Amazing คุณทัวร์
กว่าสิท่ามันสุกมัน
to Europe to อาเซียนกุมนัก
โดนจั่งซี้นะ
โอ้เจ้าก็ต้องห่มไว้จั่งซั้น
กุมภวาปี อ่า very Alice Alice
เอากลับด้านบ่
S happy and are home เอ่อ
ได้
Miss World เมเวลมะอ่าช่องกินแจกแบกจานนะคะ ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ช่องที่แปลกแปลกมีทุกทุกบทบาทนะคะ ฟาดฟันนั่งเฉียนนั่งเคลียร์เชียร์ทุกอย่างนะกับชีวิตเชียร์ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ ช่องกินแจกแบกจานช่องนี้ช่องเดียวค่ะ Miss World เมเวลมะจากสวิตเซอร์แลนด์บาเซลและมานั่งอ่านั่งเคลียร์ค่ะนั่งเคลียร์นั่งจบให้หมดเลยนะคะวันนี้ก็ชีวิตก็ดี
เอาโคกวะ เอาภาษา
ดีเลยค่ะค่ะ ปัญหาทุกอย่างขอให้นั่งเคลียร์แล้วก็จะจบนะคะวันนี้ก็กินแหลกแจกจานช่องนี้ช่องเดียวเป็น
นี่เอาน้ำ หมอเอาหยัง
happiness ที่สุดนะคะ
น้ำมันลด ท้องบ่ดี
อ่า enjoy
เอาเป็นคืออยู่ กินแล้วมันเป็นหยังดอกมันอ้วน
enjoy and the day นะคะ วันนี้ Miss World มาก็จะเริ่มอ่ะให้ดู
กินยานั่นไคแหน่ขึ้นมาอยู่
บรรยากาศนะ เอ่อ
ยาใด กาวิคอนค่ะ
อ่า
กรดไหลย้อน
นี่คือสไตล์นะคะแล้วอาหารกินแบบเรียบง่ายอีสานคันทรีแบบสบายสบายนะคะ สบายสบายนะคะ เนี่ยน้ำของเราก็มีให้ดื่มถูกลักษณะอนามัยนะคะ วันนี้เจ้ามือก็คือคุณณัฐมนต์เปเตอร์จากเยอรมนีนะคะ วันนี้เจ้ามือนะคะ
แม่นบ่ล่ะ
เจ้ามือเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเจ้ามือเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเจ้านายแล้วเป็นคนเจ้ามือเนี่ยเป็นคนที่ดูแลคนเนี่ยอ่า
นั่งอยู่มีแต่ลูกค้าตั่วซั้น บ่มีเจ้ามือ
เนี่ย เจ้านายทั้งนั้นเลยค่ะเป็นคนที่จ่ายนะคะจ่ายวันนี้เป็นเจ้ามือนะคะวันนี้ฉลองแห่งความสำเร็จในยิ่งใดในชีวิตนะคะ
เจ้ามือหยัง มือ
อ่ากินแบบสบายใช้ชีวิตแบบไร้สไตล์กินทุกที่อ่ามีให้กินทุกวันนะคะกินแหลกแจกจานก็ช่องนี้ช่องเดียวแม่โอมิแม่โอมะนะคะ
เอาเจ้ามือคือเสิร์ฟ เจ้ามือก็ต้องนั่งซื่อๆตั่ว
ดูวันนี้เราจัดเต็มค่ะวันนี้มีปลาเผาแล้วสักครู่เราก็มาเจอกันนะว่า เรามีอะไรกินกันบ้างนะคะ